ตอนรถไฟโนบิตะ
ว้าวสุดยอดเลยเหมือนของจริงผุดๆไปเลยนะเนี่ย อุ้ยเหมือนมากๆเลยล่ะเนี่ย
ก็นะ
ว่าแต่ว่า
อ่ะ
ฮะ
สุดยอดยังไงก็ทำได้แค่ดูอย่างเดียว ถ้าขึ้นไปนั่งได้ก็คงจะดีอะเนอะ
ไม่ไหวเลยนะเด็กน้อยที่ไม่รู้จักคุณค่าของชุดรถไฟจำลองแบบนี้เนี่ย
เพราะฉะนั้นเจ้าเด็กน้อยออกไปเล่นรถไฟพูดๆข้างนอกไปไปคนอื่นเขาจะดู
เจ็บใจนัก ที่จริงไม่เห็นจะต้องดูถูกกันถึงขนาดนั้นเลยนี่นะ
อืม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 
ฉันอยากให้ซาเนโออ้าปากค้างอะเอาอะไรออกมาหน่อยดิ
อืม โถ่เอ้ยไร้สาระนะ
ฉันยกของว่างของฉันให้เลยนะ
เออเอ้ย จะดีเหรอ ชุดรถไฟเด็กเล่นเอาไปเลยเอาไปเลย ต่อไปก็ใช้ช็อกพิเศษนี่
หืม
อ่ารางรถไฟ ยิ่งยาวเท่าไหร่มันก็ยิ่งหนุกเท่านั้น
ดีละไม่ยอมแพ้หรอก
ดันดำดำดำดาดาดา
จริงๆสนุกดีจังเลยเนอะเออแต่ว่าฉันไม่ได้อยากเล่นรถไฟเป็นเด็กน้อยแบบนี้สักหน่อยนึงนะ
เอาน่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 า รางรถไฟยาวขนาดนี้มันน่าจะโอเคนะ
อืม
ที่เหลือก็นี่อะชบอ่ะ นี่เขียนแล้วติดป้ายเลย ฮึบฮึบเนี่ย
ชานชลาออกมาแล้ว
วางรถไฟลงบนรางสิ
โอ้
เอาเลย
โอ้ยสุดยอด
อืม
รถนี้นั่งได้ด้วยเหรอวิ่งได้ด้วยเหรอ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วนะและคนขับก็คือนายเอาไปเลย
อ๋อ โอ้โหยเหมือนของจริงเลย
ตอนจะปิดประตูก็กดปุ่มตรงนั้นนะ เอาเลย
ขวาโอเค ซ้ายก็โอเค
อืม
รถไฟโนบิตะออกตัว
ปูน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 ฮะ
ประทับใจ นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ
ฮะโอ้ตาย
เฮ้ยมันยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสินะ
เชิญครับเชิญครับเชิญเลยครับฮะ
อ๋อ เอ๊ะทำไมรถไฟถึงเอ๊ะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย อ๋อโอ้โห
เป็ดเขินอะ
เอ๊ะเสียงอะไรเอะอะจังเลย
รถไฟโนบิตะมาแล้วครับเป็นไงเหมือนของจริงเลยใช่ไหม
อ๋อ อะไรกันเนี่ยเจ้าโนบิตะเอ้ยเจ็บใจเฮ้ยอย่าไปสนใจหมอนั่นเลยนะแอน
เออ เออ รถไฟ เออ
เอ๊ะ
อันนี้คืนได้เลยไม่เอาแล้วไม่เล่น
แล้วกันเนี่ย
โนบิตะรอฉันด้วยดิ เพื่อนรัก
เฮ้ยโถใจแอนรอด้วยเด้
สองคนนี่น่ะตะลึงกันไปเลยนะ
เฮ้ยสบายใจแล้วล่ะ ฮะ รถหยุดซะแล้ว
เอ้าก็รางรถไฟมาถึงแค่ตรงนี้นี่นะ
เอ้ยแต่ว่าฉันอยากขับต่อไปอีก
ถ้าขีดรางรถไฟเพิ่มมันก็ไปได้ทุกที่ละ
<laughs> ฉันมีความคิดดีๆแล้ว
ฮะ
เอ๊ะนั่งรถไฟไปโรงเรียนเหรอ
ใช่ วางจากรถไฟโนบิตะได้เลย
น่าสนุกดีเนอะเหมือนของจริงเลยนะเนี่ยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โนบิต
ฮะ
จะอ๋อเออ
ะ เฮ้ยเฮ้ยขอฉันนั่งรถไฟเมื่อกี้ด้วยคนได้เปล่า
<laughs> แต่ว่า จะเอายังไงดีนะ คือยังไงฉันก็เป็นแค่เด็กน้อยนี่นาเนอะ
โอ้โห มันก็ได้ก็ได้หนังสือการ์ตูนสิบเล่มเป็นไงเอาไปเลย
อะจริงอะ
นี่ซิเนโอะยกหนังสือการ์ตูนสิบเล่มให้คุณโนบิตะเขาซะเฮ้ย
เอาทำไมอ่ะ
ขอพวกเรานั่งรถไฟด้วยดิ
จริงเหรออยากนั่งเหรอ
อ๋ออ๋อเออ
เฮ้
ฉันน่ะจ่ายเป็นหนังสือการ์ตูนสิบเล่มไปแล้วนะ
รู้แล้วแหละนะแล้วจะเอามาให้ทีหลังอ่ะ
ฉันด้วย
ฉันจะเอาคุกกี้มาให้นะ
จริงเหรอดีละพรุ่งนี้เราทุกคนนั่งรถไฟไปโรงเรียนกัน
อ่ะเออเอ้ย อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวฮะ
รถไฟโนบิตะเปิดบริการแล้ว
เอ้ย
ไอ้ยา
โอ้โห ย จะโอ้ยเมื่อยจังเลยเมื่อยแฮะแบบนี้ไม่ไหวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา
โดราเอมอนต้องเพิ่มรางรถไฟแล้วอ่ะคนอื่นๆก็บอกว่าอยากนั่งรถไฟโนบิตะเหมือนกันน่ะ
ฮะ โอ้โหยโนบิตะขีดรางเพิ่มทีนะ
เออ
ไปแล้วเฮ้ย
นี่ต้องขีดอีกแค่ไหนถึงจะเสร็จ
ก็อีกสิบสถานีอะสิโอ้ย
โอ้ ย เฮ้ย เสร็จเสียที
เออเฮ้ยเหนื่อยจังเลยเกย ตื่นได้แล้วโนบิตะนัดกับทุกคนไว้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ จริงด้วยสิ ขวาโอเคซ้ายก็โอเค
อืม
เริ่มจากบ้านชิสุกะก่อนเลยรถไฟโนบิตะออกตัว
เย้ เออสถานีต่อไปสถานีชิซุกะ สถานีชิซุกะ
อะชิสุกะ
เดี๋ยวโนบิตะเบรกเบรกก่อนเบรก
อ่ะอ่ะอ่ะเบรกเบรกเบรก เออ
อะเอ๊ะ
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
เบรกดิเบรกเบรกเบรกดิ
ยังไงกันน่ะ
อ่ ย
เอ้ย โนบิตะจ๊ะ
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ขอโทษด้วยนะชิซุกะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณที่เหนื่อยตั้งแต่เช้านะจ๊ะฉันทำข้าวปั้นมาให้เพราะคิดว่าเธอน่ะคงยังไม่ได้ทานข้าวเช้า
ว้า
โอ้โหยอดเลยขอบคุณมากเลย
ว อ้าว อร่อยมากเลยชิซุกะ
โอ้ใช่ใช่อร่อยมากเลยขอบคุณมากเลยนะ
อืมอืม
โนบิตะพยายามเข้านะ
อืม อืมอืมอืม ดีละคราวนี้แหละ
เออคือคือเลทไปสามสิบวินาทีอีกแล้วคืนเป็นแบบนี้ได้ไปโรงเรียนสายแน่
ไม่ต้องห่วงหรอกนะคอยดูสถานีหน้าเถอะ คราวนี้ต้องให้เร็วหน่อย หยุด หยุดแล้ว
เฮ้ย
โถ่เอ้ยนี่นะเลิก
นี่ ทำไมถึงจอดห่างชานชาลานักล่ะนี่
เร็วของนายแบบเนี้ย
นี่นี่เด็กที่โรงเรียนอยู่โรงเรียนเราอะ
เออ
เฮ้ยเยอะแยะเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ขอโทษขอโทษนะพอดีขามันแพ้ไวอะ
เจ๋ย
เอ้ย
เย้ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปเลยไปเลย
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ไม่ไหวไหวแบบ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไปด้วยไปด้วยดิไปด้วยเร็ว
นี้ลำบากแล้วล่ะเหลืออีกตั้งสิบห้า
โอ้ย
ไป
คนนะจะต้องรับขึ้นมาบนรถไฟอ่ะโหยเร็วโนบิตะออกรถเลยเร็วเข้าไปไปประตูว่าจะดีบผิดก็ได้โอ้ย
แน่แล้วเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยอย่าเบียดดิ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เออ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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย
โอ้ยทุกคนเอากระเป๋าสะพายมาก่อนเอาไว้ข้างหน้านะ
โอ้ย โอ้ยโดนเหยียบโอ้ย
ขยับเข้าไปอีกหน่อยเข้าไปอีก
โอ้ยโอ้ย
สถานีต่อไปสถานีใจแอน
ไปไม่ได้แล้ว
สถานีใจแอน อ่าถึงแล้วสถานีใจแอน
ไงอรุณสวัสดิ์
เอาข้าวขึ้นมาทำไม
อารมณ์แบบนั่งกินข้าวกล่องรถไฟเย็นเล่าทุกคนขยับไป
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
อีกเร็ว
โอ้
เจ๋ย
ยเหยียบแล้ว
สมก็เป็นใจแอนเลย
นี่ นี่นี่แน่นี่แน่
กลิ่นอะไรเหม็นๆเนี่ยโอ้ยกลิ่นถั่วเน่าอะสิ
ลองพูดนะมีปัญหาเหรอฉันจะกินอ่ะ
โอ้ย
เอาแล้วนะใจเย็นๆก่อนทุกคน
นี่ถูกใจเทปึ้งเลยนี่ถั่วเน่า
โนบิตะไม่มีเวลาแล้วเร่งหน่อยดิ
ดีละเร่งความเร็ว
เฮ้ยอกหอกย้อยเฮ้ย จะ
โอ้ยโอ้ย
โนบิตะทำอะไรของแกเนี่ย
เออโทษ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 
โอ้ย
เออเออเฮ้ย
เอ้ย
เออเออ
เอ้ย
โนบิตะ
น่าน่ะตีเหนียวไปหมดเลยอ่ะ
เมื่อทำไมคนแน่นขนาดนี้ล่ะ เฮ้ยนี่มันกลิ่นอะไรนะ
โอ้ยใกล้จะถึงเวลาเข้าเรียนอยู่แล้วนะ
เฮ้ยทำไงดีอะยยังไงก็ต้องรีบไปแล้ว
โอ้ยช้าชะมัดเลยเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายกันพอดีอ่ะ โอ้ยเอ๊ะอะเดะอะเดะเอ้าจะทิ้งฉันไว้ที่นี่หรอกเหรอฮะ
โอ้ยแย่แล้วคุณครูจะมาแล้วล่ะ
ถึงสถานีปลายทางแล้ว
เจอเออเอ้ยเออ โอ้โห จอดเลยสถานีมาไกลรีบรับเลยแล้วนะ
ขอขอโทษที
เฮ้ยรีบวิ่งกันเลยฮะ
ไม่ไหว
เร็วเร็ว
เฮ้ยรีบหน่อยแล้ว
เร็ว
สายยกชั้น
โอ้ยนั่งรถไฟมาโรงเรียนเนี่ยมันลำบากแฮะ
เพื่อนๆบอกว่าพรุ่งนี้ต้องไปส่งให้ทันเข้าเรียนให้ได้ ไม่งั้นฉันโดนแน่
มันก็น่าอยู่หรอกนะ
แต่ถ้าทุกคนแห่ขึ้นมาบนรถแบบนั้นอีกแล้วก็
ก็ดีนะให้ฉันจัดการเองเลย วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟโนบิตะเหมือนเคยเลยนะครับ
ดีจังเลยนะรถเพิ่มไปสองตู้วันนี้นั่งสบายหน่อยนะ
สินะ
งำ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 อร่อยอร่อยแหมได้กินข้าวบนรถไฟแบบนี้ทุกวันละสุดยอดจริงๆเลยด้วยนะ
ถ้าถามวันนี้นะเราจะไม่ไปสายอะเนาะ
ข้ายังชั่วหน่อยที่ทุกคนพอใจ
อ่ารถไฟโนบิตะนี่ชื่อเสียงดีขึ้นแล้วล่ะ
เอ้า
ฝนตกเหรอแถมตกหนักซะด้วย
ตายจริงจะไม่ได้เอาร่มมาด้วยอ่ะ
อย่าห่วงเลยนะเราไปถึงโรงเรียนโดยไม่เปียกอยู่แล้ว เอ้า เฮ้ย รถหยุดเฉยเลยทำไมอ่ะ
อ้าวเอ้ยอ๋อ หลังรถไฟ มันเลือนหายไปเพราะโดน
อย่าล้อเล่นนะ
โนบิตะ
เจ๋ย เฮ้ย ทุกคนครับ วันนี้รถไฟก็ล่าช้าอีกแล้วต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
โนบิตะแก
เฮ้ย เฮ้ยเน่ทำไมรถถึงยังไม่มาอีกล่ะ เดี๋ยวจะถูกทิ้งอีกแล้วเหรอเนี่ย
โดราเอมอนตอนปืนเปลี่ยนเทหวัตถุ
เป็นไงคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดพ่อฉันเป็นคนซื้อมาให้น่ะ
โอ้
แล้วไอ้เจ้านี่มันทำอะไรได้งั้นเหรอ
โอ้ยทำได้ทุกอย่างนั่นแหละจะให้เชื่อมต่อกับผู้คนทั่วโลกผ่านเน็ตหรือว่าจะเล่นเกมไปพร้อมกันก็ยังได้
อืม
อะเดะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะทำไม
มีตาข่ายที่ใหญ่ขนาดนั้นด้วยเหรอ ตาข่ายเส้นเล็กๆแบบนั้นน่ะรับน้ำหนักได้เยอะน่าดูเลยนะเนี่ย
ผิดแล้วไม่ใช่เน็ตที่แปลว่าตาข่ายอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตรู้จักก็เปล่าเอ๊ะถึงบอกโนบิตะไปนายก็คงไม่เข้าใจอยู่ดีหรอก
ก็ฟังที่พูดเข้าสิ
ใช่ low tech
ขำ
ฉันอยากได้คอมพิวเตอร์บ้างจังเลย
จื๋ยคอมพิวเตอร์เหรอโนบิตะเนี่ยนะ
ฉันเองก็ อยากเล่นเกมพร้อมกับคนทั่วโลกเหมือนกันนี่นะ
ถ้างั้นฉันมีของดีอยู่นะ
เอ๊ะ
ปืนเปลี่ยนเทหวัตถุ
นั่นอะไรอ่ะ
ของพิเศษที่ใช้เปลี่ยนวัตถุอย่างหนึ่งให้กลายเป็นอีกอย่างหนึ่งไง
มันทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ
อ้าวก็ได้ที่ทำได้สิตัวอย่างนะเมื่อออกซิเจนรวมกับไฮโดรเจนมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำ เมื่อเติมคาร์บอนลงไปในน้ำก็จะกลายเป็นน้ำตาลนอกจากนั้นเรายังสามารถสร้างเพชรจากคาร์บอนได้อีกด้วยนะ
โอ้โห วิทยาศาสตร์จ๋าเลย
อ่างั้นก็ไปหาวัตถุดิบกันเลยเอาให้มันที่ใกล้เคียงกับคอมพิวเตอร์หน่อยนะอาจจะรากบัวหัวบุกเอาจะเออแล้วหัวใช้หัวไชเท้าก็ได้นี่
หัวไชเท้าใกล้เคียงกับคอมพิวเตอร์เหรอ
เอาคิดว่าใกล้เหมือนกันนะ ถ้ามีหัวไม่มีหอกับไม้หันอากาศล่ะ
พูดอะไรอ่ะ
เอาหน้าตอบมาสิ
อืม
ว่าไง
ถ้าหัวไม่มีหอกับไม้หันอากาศ ก็เหลือวอ
อ่ะถ้าเติมคอมพิวกับเตอร์เข้าไปล่ะ
เออก็ ก็ คอมพิวเตอร์ รู้สึกไม่เป็นวิทยาศาสตร์แล้วนะตอนเนี้ย
ตัดหอหีบกับไม้หันอากาศออกนะ แล้วเติมคอมพิ กับเตอร์ลงไป
เฮ้ยได้แล้ว <laughs> เล่นเกมบนคอมพิวเตอร์เนี่ยสนุกจังแฮะ
แต่พอผ่านไปสิบห้านาทีมันจะกลับเป็นหัวไชเท้าเหมือนเดิมเลย
โถ่เอ้ย งั้นก็ช่วยไม่ได้ สนุกแค่สิบห้านาทีก็แล้วกัน
เอานะเอานะเออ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  จะครบสิบห้านาทีแล้วนะ
เดี๋ยว
โอ้ย
เออเอ้ย
โนบิตะก็มีคอมพิวเตอร์ด้วยเหรอเนี่ยขอยืมหน่อยดิแล้วถ้าไม่ให้นะ
อ๋อให้สิยกให้เลย
เฮ้ย พูดง่ายจัง
ก็ฉันไม่ใช้แล้วอ่ะแจนเอาไปเล่นปะ
พูดจริงเหรอเนี่ย ตึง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 
เฮ้
ตึง
นั่นคอมพิวเตอร์ของใจแอนเหรอ
ก็ใช่อดีของฉันเองทำไมเหรอ
เฮ้
หรอ
อ้า
อ่า
อ้าวฮะ
ไอ้จุ้ย
ฮะ
หาคอม เออ
นั่นมันหัวไชเท้านี่
เฮ้ย พวกแกหุบปากนะ
จี้
อ้าอย่าโอ๊ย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 
อืมนี่นะนี่นะนี่นะ
โอ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
ทำไมต้องโกรธด้วยล่ะเจ็บอ่ะ
โอ๊ย
อีเจ้าโนบิตะกับโดราเอมอนอภัยไม่ได้ทำให้ขายหน้า
นกน้อยตัดคำว่านกออก แล้วเติมปลาหมึก เป็นปลาหมึกน้อย
โถ่เอ้ยทำแบบนั้นมันก็น่าสงสารแย่สิ
ไม่เป็นไรอะนะเดี๋ยวครบสิบห้านาทีมันก็กลับเป็นนกเหมือนเดิมแล้ว
เฮ้ย อ๋อ อ่ะแมวจะขึ้นไปกินแล้ว
แมวตัดสแลกับบ้อแหวน
นี่โนบิตะเอาปืนเปลี่ยนเทหวัตถุมาเล่นแบบนี้ฉันว่ามันไม่ดีนะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
โอ้ย
เอออ้าว เอ๊ะ ทำไมปลาหมึกกับรากไม้ถึงขึ้นไปอยู่บนกิ่งไม้ได้
ท่อน้ำตัดท่อออกเติมคำว่ากา
ลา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 อุ้ยตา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 ย หือใครเอากาน้ำมาทิ้งเอาไว้เนี่ยฮะ อืม โอ้ยยังไม่เอี่ยมอ่องอยู่เลยนี่นะ เออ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 ฮะ โอ้ยทิ้งมั่วซั่วแบบนี้ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวไม่ไหว เอ้ย โอ้ โอ้ยอ่ะโอ้ตาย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 แล้วทำไมนี่กลายเป็นท่อน้ำได้แล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่โนบิตะเอาคืนมาสักทีเถอะนะ
ขอยืมอีกแป๊บนึงนะ
ไอ้โนบิตะ
ฮิปสเตอร์ตัดสเตอร์เตอร์โป
โอ้ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย้โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นนี่มันยุ่งแล้วยุ่งแล้วเราสิโนบิตะอยู่ไหนโนบิตะเอาแต่แกล้งคนอื่นอยู่ได้ไม่ไหวเลย
เอ ยมาจากไงเนี่ยคุณฮิปโป
แย่ชะมัดเลยโนบิตะ
แทนเติมเข้าไปที่
ขอขนมปังแยมกับขนมปังครีมค่ะ
ครับผมขนมปังแยมกับครีมยาละก้อนนะครับ
เฮ้ยชิสุกะนี่นะ
นี่ครับได้แล้วครับ
เอ๊ะ เออเออคือว่าคือ
คืออ้าวเอะอายอยอะโอ้ย
ตายแล้ว
โนบิตะ เอาคืนมาเลยนะ
ยังไม่ได้หรอก
เอาคืนมาเอาคืนมา โนบิตะ อยู่ไหนโนบิตะ เอาคืนมา
โดราเอมอนเมื่อกี้บังอาจมากแล้วนะ
จะไอโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยื้อ
เออ
อืม
ฉันฉันฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยนะ
ไม่เกี่ยวละเตรียมใจเอาไว้ได้เลยแก
ไม่อยากเจอโอ้ยโอ้ย
ไอ้จะจะทำไงดีอะ เอ้ย
มัดขวาพิฆาตย่า
โดราเอมอนเหลือแค่นอหนู เพิ่มถังสลัมไม่โท
เออนี่นี่มีอะไรกันเหรอ
เฮ้ยฮะ
ย่า
ทำไรอ่ะ
ฮะ
เออเออ
ซุ่มซ่ามจังเลย
อะไรฮะ
ฮะ
โนบิตะฝีมือแกใช่ไหมเป็นแค่โนบิตะอวดดีนักใช่ไหม
เออ
จะหนีไปไหน
เสื้อผ้าแต่คำว่าเสื้อ
ฮะ
เติมคำว่าแก้
อะไรพูดอะไรของแก
เอ้ย
ใจแอน
ฮะ
หึ หึอะไรเนี่ย เออเอ้าชิซุกะ
เฮ้ย
ว้าอย่ามอง
เอ้ ยอ้าวแย่น่าเกลียดจัง
ไอ้กายปอ อุ้ยอย่ามองนะห้ามมองไปที่อื่นไปหมดเลยไปไป
โอ้ยไม่ไหว
ต้องรีบหนีซะตอนนี้แหละ
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวตาลายไปหมดแล้วอ่ะโอ้ย
เรียบร้อยราบรื่นปลอดภัย
โอ้ย กลิ้งอยู่ได้
เหนื่อยแล้วอ่ะขอโทษนะโดราเอมอน
โอ้ยโอ้ยกลิ้งจะมึนเลยโอ้ย เอ้ยเอ้ย เออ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 เซโซซัดโซเซเฮ้ยเออ เฮ้ยโนบิตะอยู่ไหนโนบิตะ อ้าว หายไปไหนซะแล้วอ่ะอ๋อ
โนบิตะ
คุณครู
วันนี้ครูจะไปเยี่ยมคุณแม่ของเธอ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่บ้านของเธออยู่พอดีเลยนะ
โอ้ย ลืมซะสนิทเลย ทำไงดีล่ะแบบนี้แม่รู้เรื่องอะไรข้อสอบสูงคะแนนแน่
โนบิตะ
คุณครูครับขอโทษนะครับ
อ๋อ
คุณครูตัดนอนเน่นและตัดคำว่าครูเติมกอไก่กับกี้ คุกกี้ <laughs> อ่ะอ่ะอุ๊ย
จ้า จ้า
อ่ะ
จ้า
เอาคุณคุณครู
จ้า
หยุดนะ ครูครับ เอาไงดีเอาไงดีคุกกี้เหลือแค่คอควาย เติมเรื่องกับบินรบ
อ่าอ่าอ่าไว้คุกกี้หาย
เครื่องบินรบ
กากาเหมียวเยวกากา โย กากา
คุณครูจะบินไปไหนเนี่ย เครื่องบินรบตัดเครื่องกับรบ เติมคำว่าอ่าง อ่างบิน เออ ครูครับ
ลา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  โอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บ
อ่างใบนั้นมัน
อื
ดุย
ม โนบิตะ นี่ฝีมือเรางั้นเหรอ
เออเปล่าครับคือ คำว่าแม่ แม่แม่ แม่ตัดสระเอกับแม่เอกออก
ให้ตายสิเด็กอย่างเรานี่มัน
เติมหอหีบสระอี
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ยังทำตัวเหมือนเดิม
อ้า เอ้ย กะ กะจะให้เป็ดเป็นลูกหมีตัวน่ารักแท้ๆเลย อ้าว ผมขอโทษ ผมขอโทษครับ
อ๋ออ้าวทำอะไรอยู่เหรอโนบิตะมานั่งจ๋องอยู่เนี่ย
โอ้ย
สอบได้ศูนย์คะแนนเอาไปซ่อนเหรอนี่เราคิดอะไรของเราอยู่กันแน่นะฮะ
แบบนี้คงต้องปรับการใช้ชีวิตใหม่ทั้งหมดเลยนะ
และทั้งเดือนนี้แม่จะตัดค่าขนมเป็นการลงโทษ
เออ
หืม
ไม่ไม่นะ
โถ่เอ้ยก็อยากหาเรื่องแกล้งคนอื่นดีนักนี่นะนายอ่ะโอ้ย